การทำศัลยกรรมเสริมจมูกเนี่ยมีมานานหรือยังคะ
มันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วสมัยก่อนนี่พอมีระเบิดในก็จมูกจะแหว่งไปบ้างจมูกทรุดไปจมูกมีปัญหา
เป็นเรื่องของบาดแผลจากสงครามใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับทางประเทศญี่ปุ่นก็มีการพัฒนาเอากระดูกคนไข้กระดูกซี่โครงเนี่ยมาทำเสริมจมูกหลังจากนั้นก็มีการแก้ไขจมูกโดยการใช้ซิลิโคน
ค่ะ ในสมัยก่อนนี่คือไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามเหมือนปัจจุบันนี้ทำเพื่อเหมือนแบบเออแก้ไขที่ว่าโดนเป็นบาดแผลเป็นอะไรงี้ใช่ไหมคะแต่ใช้เป็นซี่โครงแทน
ใช่ ครับ ใช่
ปัจจุบันก็คือมีการพัฒนา
มีพัฒนาให้สวยงามขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยมีการใช้ซิลิโคนใช้อะไรอย่างนี้กันใช่ไหมคะแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายคะคุณหมอที่นิยมทำศัลยกรรมเสริมจมูกมากกว่ากันคะ
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะฮะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ครับแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็มีผู้ชายก็เพิ่มขึ้นเยอะ
เคสที่อายุน้อยที่สุดที่มาเสริมจมูกกับคุณหมอนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
เราต้องให้ใบหน้าเขาโตเต็มที่ก่อนอย่างน้อยก็ถ้าสิบเจ็ดเวลาทำจมูกจะได้ไม่ไม่มีปัญหาว่ามันมันสั้นไปหรือยาวไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมก็คือเหมือนให้ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ก่อนแล้วมากสุดล่ะคะคุณหมอที่คุณหมอเคยทำ
ใช่ มาสู่เก้าสิบปีก็ทำได้
เก้าสิบ ปีก็ยังมาทำใช่ไหมคะแล้วส่วนใหญ่ที่เขามาทำกันเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความสวยงามหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างคะเขาถึงมาทำศัลยกรรมเสริมจมูก
ครับครับ ก็ก็มีทั้งส่วนใหญ่จะเป็นพวกอยากจะสวยงามขึ้นนะฮะ
อยากสวยงาม
หรือบางคนมีปัญหาสันจมูกคดอะไรเงี้ยนะสันจมูกเบี้ยวอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ